รายการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริ โดยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับชาวไทยมุสลิมในแผ่นดินไทยที่สำคัญ 6 ด้าน ตอนที่ 1 เมื่อกล่าวถึงมุสลิมในแผ่นดินไทย มีผู้คนจำนวนไม่น้อย ที่มักจะนึกถึงพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมาลายู ที่นับถือศาสนาอิสลามใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส และจังหวัดสตูล มีสัดส่วนประชากรที่นับถือศาสนาอิสลาม สูงกว่าประชากรที่นับถือศาสนาอื่นๆ ในบางจังหวัด เช่น พัทลุง กระบี่ พังงา เชียงใหม่ ขอนแก่น หรือแม้แต่กรุงเทพมหานคร หากจะสำรวจข้อมูลกันจริงๆแล้ว จะพบว่ามีผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามอยู่เป็นจำนวนมาก มีทั้งชาวไทยมุสลิม เชื้อสายจีน เชื้อสายเขมร เชื้อสายปาทาน เชื้อสายอาหรับ และอื่นๆ ซึ่งอยู่ร่วมกับพี่น้องชาวไทยต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมอย่างปรองดอง สมานฉันท์และสันติสุข โดยมีจุดร่วมคือการเป็นพลเมืองไทยเช่นเดียวกันและเท่าเทียมกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยพสกนิกรมุสลิมในภาคใต้เป็นกรณีพิเศษ เสด็จแปรพระราชฐานไปประทับแรม ณ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศเป็นประจำทุกปี เสด็จทรงเยี่ยมเยียนพสกนิกรมุสลิมในท้องถิ่นธุรกันดารห่างไกล ให้ราษฎรได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด และทรงสอบถามถึงทุกสุขของราษฎร พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อพัฒนาอาชีพและยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนในการประกอบอาชีพ บางรายที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงอันสุดวิสัยที่จะช่วยตนเองได้ จะทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ อีกทั้งยังเป็นที่มาของเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับลุงวาเดงปูเตะ พระสหายแห่งสายบุรี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันลึกซึ้งระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระสกนิกรของพระองค์ที่เป็นมุสลิมสามัญชนธรรมดา รวมทั้งเป็นจุดกำเนิดของตำนานปลาร้องไห้ที่บ้านปาตาติมอ ซึ่งสะท้อนถึงพระเมตตาที่พระเจ้าแผ่นดินไทยพระองค์นี้ มีต่อพสกนิกรผู้ยากไร้ของพระองค์อย่างหาที่เปรียบมิได้ ภายหลังเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ปะทุรุนแรงขึ้นในพุทธศักราช 2547 หลายท่านคงนึกถึงแนวทางพระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้รับการน้อมนำมาเป็นยุทธศาสตร์หลักของทางราชการ ในการเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่ดังกล่าวมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 340 469